หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปปลูกสวนกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปก่อน เพื่อนเราขอผลไม้นะคะ ไหนคะไหนคะ พอดีเราจนนะคะ เราจนนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะแกรู้ไหมเรายูทูบเบอร์นะ แล้วเราขอของหน่อยสิ ไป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  อันนี้ขโมยของเพื่อนไม่ได้นะ ของเพื่อนโตเต็มวัยมากเลย ไปไปมามาพี่ โอเค โอเค ไม่ขาย อันนี้ก็ไม่ขาย ไม่ขาย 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 ไม่ขายทุกอันเลยไม่ได้นะ โอเค อันนี้คือมอดใหม่ มอดใหม่นะคะ โอเคค่ะ โอเค ฮัลโหล สวัสดีจ้า เพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้เราจะมา เกม อันนี้ก็จอกเท่ นี่สวัสดีจ้า ฮันเน่ ฮันเน่ อะ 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 เธอสวัสดี คน ไทยหรือ ใช่ค่ะ ฉันคือคนไทยค่ะ คนไทย ฉันคือคนไทย นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขาย เพื่อนเราขอของหน่อยสิคะ พอดีเรามีแค่นี้เราไม่มีเหมือนเธอ แบงค์จิ๋วครับ ได้ของดีมาแล้ว หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่เอาแล้วค่ะ แม่ขา ไม่เอาค่ะแม่ขาหนูซื้อของแปลกๆมาแต่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้ นี่สวยสดใสนะ แม่ช้อปปิ้งไหม เอ๊ะแม่ช้อปปิ้งไหม เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมา ซื้อแค่แบบ ถูกดี แต่ รู้แล้ว หิวไหมหิวไหมเจ้าหมา ยังเดินไปตั้งไกลเลยโอ้ ฮะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
หืม
ปกติหมามันกินอะไร
ก็กินข้าว
โอเคหนูว่าหนูจะเลิกเลี้ยงหมานะเพราะว่าหมามันอาหารล้นแล้ว
แมว แมวไหม
เหลือแมวตัวเดียว หมาไม่เอา เอา อันนี้ก็จะ ฮะ
วางข้างบนถนัดไหม วางข้างบนถนัดไหมแป้นพิมพ์อะ
ไม่
วางข้างล่างไหม
ไม่
ข้างบนถนัดใช่ไหม
ใช่ป๊าป๊า จะบอกให้
วางไปที่แถวบ่อน้อง
ฮะ ก็ลายุด อยากมีแฟนแต่แม่ไม่ให้มี มีอะไรขายไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร โอเคเอาไว้ โอเค ฮะ โอเคอะไรเหรอคะ
ข้างบน
ฮะ โอเค
มีไหม
ป๊าป๊า หนูจะล็อกผลไม้
จะไปไหม
ฮะ
จะไปไหม
ไม่ค่ะ วิ วิ ยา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  คนเรามีสิทธิ์ไหมคะ น่ารักมุกปิกไหมคะ คนเรามีสิทธิ์ไหมคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กไหมคะ จะมาเขือจะมาจองจะมาดอง คนเรา อะไรเนี่ย คนเรามีสิทธิ์ไหมคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กไหมคะ น่ารักหรือเกินไหมคะ ป๊าป๊า ใส่หูฟังให้หนูใหม่หน่อยเอาจากหูหนูป๊าป๊า พอแล้ว
อืม
3 2 3 1 2 3 3ไปไหน
ฟัง ฟัง
คนเรามีสิทธิ์ไหมคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กไหมคะ มันจะมาเขือไหม มันจะมาเขือ
ไม่เล่นนะ ฟังไหม
พังไหม มาดูก่อน พังไหมป๊า
ชี้เลยชี้เลย
ฮะ
ชี้
นี่เหรอ
ใช่
ป๊าป๊าดูสวนหนูสิ หายสวนหนูไม่ดีกว่าเขา ไม่ค่ะ น่ารักปุ๊กไม่ค่ะ จะไปแก่ได้ ก็ไม่ค่ะ ตุ๊กตา โอเค โอเค นะอาค่ะ นั่น ไม่ได้ เออ โอเค กินได้เยอะใช่ ง่าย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 โอเค ฮะ ป๊าป๊า หนูปีนคอมหนูปีนต้นมะละกอไม่ได้
อาเทคปิดคอมมาเดียวรู้ป่ะ ไม่ลูก
ป๊าป๊าค่ะ
เอาลูก
หนูปี
จะเอาลูกอะไรนี่แค่เล็กลูกอะไรเนี่ย
นต้น หนูจะเอาลูกใหญ่
ลูกใหญ่เนี่ยบิ๊กลูกเนี่ยเหรอ
ใช่แต่หนู ใช่หนูจะแต่หนูเอาไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆกระโดดตุบตุบ ไปใกล้ไปใกล้ยากเอา
ไม่ได้ต้องเอามะพร้าวอันเล็ก มา โอเค มะพร้าวเต็มจุกเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนแมวเป็นไง อาหารยังอร่อยอยู่ โอเค อันนี้ใกล้จะหมดแล้วต้องกินลูก มะแฟอีกใช่ไหม เอาไปกินซะ ไอ้นกกระจอก เอาไปกิน เอาเป็นไงรสชาติอร่อยใช่ไหมล่ะ อันนี้คืออะไรใช่ไหม โอเค เธอเลี้ยง น่ารักนะ โอเคอันนี้มันตัวเชฟเหรอ ใช่ รวยเวอร์ ดูดิ ขนาดจะมีอะไรทดลองก็ไม่รู้ ส่วนเพื่อนรวยไหมล่ะ อันนี้ก็สวนหนู เจเดีย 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 ไอ้สวนหนู ฮัลโหลเพื่อนเราขอของหน่อยสิ โลหะ โลหะมามา มาเย แหละเปิดเป็นอะไร อยากได้ลูกไม้ยมอันนั้นใช่ไหม นกกระจอกเทศ ให้อาหารรถฉันจะป้อนให้แกเอง ตัวที่ฉันเกลียดแล้วป้อนยากที่สุดก็คือตัวนี้ใช่ไหม แบบนี้ต้องขอยกเลิก การเล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเบื่อนะคะ อักกักกักอักกักกักอันนี้อะไรเนี่ย ลายต่อไปเราจะเล่นแมปนี้กัน ลายหาย ลาย ลาย เอ้ย ยาวเซ
Chimpanzini bananini. Svinina bombardino. Bicus dicus bombicus.
Berry berry be good be good. Berry berry.
Bomborollo.
ขโมยแล้วไม่ห่วง ขโมยแล้วไม่ห่วงครับ เหลือแต่ตัวดีๆ เลโก้เลโก้
PPQ.
โดนเจ้าของไล่ ปิ้วไปไกล วิ
Nubini Pizzanini.
วไปไกลๆ หรือว่าไอตัวนี้มันโหด มากเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ หายาดม หายาดม โอเคปล่อยให้พวกมันมาค่ะ เอา เราซื้อตัวกากากมาแล้ว ละครับเราซื้อตัวกากากมาแล้วครับ ตัวกากากมาเราซื้อตัวกากากมา แล้วขอ รอ บอกครับ ไว้เอครับ ชิมปาซินีบานานีนี
Bini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Lionel Cactuseli. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
No, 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 no.
Nubini Pizzanini. Buon Borollo.
No, no, no. บานานีนี่ ชิมปันเซเนบานา เนเน จองจองซา ตา ตาตาซา โอ ซัมบาเลโนโครโคเมโล กาปิปาลีเกเกเม จิมเป็นจีนี่โจทีนี่ โดฟิโกคาเมคาเม ทงทงทงซาหูตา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  โอเค
Sigma Boy.
ซิกมาบอ ซิกาซิกมาบอยซิกมาบอย
Bananita Dolfinita.
ตาตาตา ตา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 ซาซาหูตา ตาซาหูมาดินดินมาดินดินมาดิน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  ทงทงตา ตาตาตาซา ซัมบาเลมโนโคโค แม่โลกาปีปา
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
ต่อ เยปือปือปัตพิมจะแม่ฮะ สินค้ามีอะไรบ้างนะ เป็นเจ้าของ หมดแล้ว
Perochello lemonchello.
ไปลบแข้งโมเลยลบแข้งหรอ แม่ เนี่ย ชิม กัน
Berry berry bicus dicus bombicus.
เบลลี่เบลลี่บอมบีกูดบอมบีกู เบลลี่เบ ล
Berry berry bicus dicus bombicus.
กู เบลลี่เบลลี่เบลบอมบีกูดบอมบีกูด เบลลี่เบลลี่เบลลี่บอมบีกูดบอมบี กูด อม อง ปอ ลอ คอล็อกปอ
Frigo camelo.
เฟโก คราเมโล จุงจุง ออกไปจากแม่